สวัสดีค่ะพบกับเป้ที่ช่อง Southern2car นะคะคลิปนี้จะพูดถึงในรถคุณมีของ 5 สิ่งนี้หรือเปล่าของอัปมงคล 5 อย่างที่ไม่ควรมีติดไว้ในรถจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นคลิปที่พูดถึงเกี่ยวกับความเชื่อของสังคมไทยนะคะวันนี้เป้ก็เลยอยากจะพูดถึงว่ามันมีของ5สิ่งนะคะที่เป็นความเชื่อว่าเราไม่ควรจะนำมาติดไว้ในรถเพราะถือว่าเป็นสิ่งอัปมงคลนะคะแล้ว5สิ่งนี้นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดข้างในกันเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะที่ไม่แนะนำให้ติดเอาไว้ในรถนะคะก็คือนาฬิกาตาย นาฬิกาตายนะคะก็จะเปรียบได้กับการหมดอายุขัยของคนนะคะของสิ่งนี้นะคะก็เลยเป็นข้อห้ามนะคะว่าเราไม่ควรจะนำมาติดเอาไว้ในรถยนต์ของเรานะคะหรือว่าวางไว้ทิ้งไว้ในรถก็จะกลายเป็นสิ่งอัปมงคลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะอันดับที่2นะคะก็คือของใช้ของคนตายของใช้ของคนตายนะคะคือถ้าเราอยากเก็บไว้ในรถก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ในที่ที่แบบว่าอย่างเช่นห้องพระหรือว่าหัวนอนดีกว่านะคะข้อ3นะคะก็คือพวงมาลัยแห้ง อันนี้พวงมาลัยแห้งเนี่ยนะคะก็คือบางคนเนี่ยอาจจะลืมทิ้งบ้างอะไรบ้างซื้อแบบสดมาแขวนไปนานๆก็เริ่มจะแห้งนะคะแต่ว่าสิ่งนี้ก็ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ไม่ควรจะทิ้งไว้ในรถจนเหี่ยวเฉา ก็คือว่าตอนแบบสดใช่ไหมคะก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นมงคลอยู่แต่พอแห้งแล้วเนี่ยค่ะมันก็จะกลายเป็น สิ่งที่มันเป็นอัปมงคลนะคะในทั้งในเชิงการสร้างฝุ่นสิ่งสกปรกในรถนะคะส่งผลให้นะคะเกิดความทุลักทุเลในการเดินทางแต่ละครั้งได้นะคะ อันดับต่อไปนะคะอันดับที่4นะคะก็คือกระจกร้าว อันนี้ อ้างอิงไปถึงฮวงจุ้ยหน่อยละกันนะคะกระจกที่แตกหรือว่าร้าวจะสะท้อนนะคะความสัมพันธ์ที่ร้าวดังนั้นนะคะบ้านไหนที่ชอบทะเลาะกันเถียงกันบนรถนะคะลองสังเกตดูดีๆว่า บนกระจกรถของคุณเนี่ยมีรอยร้าวหรือเปล่านะคะถ้ามีก็รีบเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ อันดับสุดท้ายนะคะคืออันดับที่5ก็คือเศษเหรียญที่กระจายตามพื้นคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะแล้วชอบวางเศษเหรียญที่ติดรถไว้เพื่อความสะดวกสบายนะคะในการใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นจ่ายทางด่วนใช่ไหมคะหรือว่าลงไปซื้อของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆตามร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างนี้นะคะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะกระเด็นหล่นลงไปตามซอกหลืบต่างๆโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อว่าเราไม่ควรจะมีเศษเหรียญกระจัดกระจายแปลว่าเจ้าของรถก็จะเก็บเงินไม่อยู่ด้วยนะคะ เอาละค่ะทีนี้นะคะพอรู้แล้วนะคะว่า5สิ่งที่เราไม่ควรจะมีไว้ในรถมีอะไรบ้าง ก็ตามที่ไปได้แนะนำไปเลยนะคะใครที่มีความเชื่อก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูหรือว่าเคยแขวนเอาไว้เคยติดเอาไว้หรือเห็นว่ามีอยู่ในรถเนี่ยก็พยายามเอาออกไปจะดีกว่านะคะแต่ทีนี้นะคะคลิปนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยของที่เป็นมงคลอีกหน่อยนึงละกันนะคะว่าบางคนเนี่ยซื้อรถมาแล้วป้ายแดงใช่ไหมคะแต่ว่าอยากจะได้ของที่เป็นมงคลนี่สิมันมีอะไรบ้างมีดังนี้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือพระพุทธรูปสำหรับวางหรือว่าห้อยนะคะ อันนี้คือเป้เชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าพระพุทธรูปเนี่ยเหมาะที่จะเอามาวางในรถนะคะจะวางไว้หรือว่าแขวนไว้หน้ารถก็ได้นะคะก็จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ออกไปนะคะบางคนก็โอ้โหไม่ต้องห่วงนะคะมาเป็นพวงๆเลยหลวงปู่ทวดบ้างอะไรบ้างพระเครื่องชื่อดังนะคะ ซึ่งหลวงปู่ทวดนี้นะคะก็จะมีความหมายว่าปราศจากภัยทั้งปวงโดยมีพุทธคุณนะคะในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะคะแล้วก็อันดับที่2นะคะแนะนำเป็นยันกันภัยนะคะ ยันกันภัยนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งการเสริมดวงที่หลายคนมักจะมีไว้คู่กับพระยันที่คนไทยนิยมติดรถมากที่สุดก็คือยันท้าวเวสสุวรรณนะคะซึ่งวิธีการติดนั้นนะคะสามารถเลือกติดได้บริเวณที่ไหนก็ได้นะคะตามที่เราสะดวกเลย หรือถ้าไม่สะดวกที่จะติดนะคะเราก็สามารถวางไว้ในมุมใดมุมหนึ่งของรถก็ได้ท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์นะคะสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะคะอันนี้เป็นความเชื่อ อีกส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของยันอันดับที่3นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยแม่ย่านางรถ หลายคนรู้จักดีอยู่แล้วนะคะว่ารถเนี่ยมักจะมีความเชื่อว่ามีแม่ย่านาง สถิตอยู่ในรถของเราด้วยนะคะคอยคุ้มครองเราเวลาเราเดินทางไปไหนนะคะ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่ามีพวงมาลัยดอกไม้แขวนบูชาอยู่หน้ารถเป็นประจำในการขอพรแม่ย่านางรถนะคะก็คือขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองคนในรถรวมถึงผู้ขับขี่นะคะให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงด้วย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แนะนำก็คือเศียรพ่อแก่เมตตามหานิยม เศียรพ่อแก่นี้นะคะเป็นอีกหนึ่งสิ่งของมงคลที่นิยมนำมาบูชาในรถยนต์เพราะมีความเชื่อว่านะคะ จะมีเมตตามหานิยมนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้โชคลาภบารมีของพ่อแก่จะคุ้มครองบันดาลพรให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีโชคดีรุ่งเรืองเหมือนคำพูดที่ว่านะคะลูกพ่อแก่ไม่มีวันตกอับแล้วก็อันดับสุดท้ายนะคะที่จะแนะนำว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลก็คือซองสีแดงใส่แบงค์20จำนวน5ซองนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะว่าการนำแบงค์20 บาทใส่ไว้ในซองแดง5ซองนั้นนะคะ แล้วนำซองแดงทั้งหมดไปเก็บไว้ในช่องเก็บของในรถยนต์เชื่อกันว่านะคะจะช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่เจ้าของรถทำให้มีเงินทองเพิ่มพูนทวีมากยิ่งขึ้นนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะใคร ใครฟังจบแล้วนะคะ อยากลองหามาติดเอาไว้ในรถ ก็ขอให้ส่งเสริมบารมี สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับทุกๆคนที่ฟังคลิปนี้เลยนะคะอวยพรให้เลย เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ใครที่มีความเชื่อก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ พบกับเป้ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ